ไม่เคยมีนักการเมืองคนไหนที่ทำแบบนี้เลยแม้แต่นิดเดียวทั้งยึดมั่นในอุดมการณ์ของตัวเองยึดมั่นคำสัญญาที่มีให้ไว้กับประชาชนพยายามทำทุกอย่างให้โปร่งใสพยายามเอาประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเห็นการทำงานทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาเฮ้ย ชีวิตนี้ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเกิดมามีแต่คำว่าไม่ว่าจะนักการเมืองคนไหนแม่งก็โกงเหมือนกันหมด แต่พวกคุณแม่งคือต้นแบบของนักการเมืองที่ประชาชนแม่งใฝ่ฝันว่าอยากจะมีมาตลอดอะที่ผ่านมาทั้งหมดนี้นะคะพวกคุณนะแทบจะไม่ต้องเอาง่ายๆคือไม่ต้องมาคอยบอกว่าคนไหนคือคนชั่วหรือคนไหนคือนักการเมืองที่แม่งตอหลกตอแหลสร้างภาพกับประชาชนอยู่อะพวกคุณไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ละคนนะเผยธาตุแท้ตัวเองออกมาด้วยตัวเองหมดเลยไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีไร้ความเป็นคนทำตัวเป็นหมาเลียขากันเป็นแถว